มาเล่นสนกันแล้วพี่ใช่ไหม
ครับ
วันนี้มีของเล่นมาใหม่นะ
มีของเล่นตัวไหนครับ
พี่จำได้ไหมก่อนที่เราไปติดไอ้ตัวเนี่ย muzzle Brake เนี่ย
ครับ
ตอนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไงพี่เรายิง
ก่อนหน้าที่จะติด muzzle brake รู้สึกว่าเวลายิงมันนัดแรกๆมันก็โอเคอยู่
ฮะ
ครับ พอยิงไปสักหลายๆนัดก็เริ่มเกี่ยงกันละ
ใช่พี่
เริ่มเกี่ยงกันละ
พูดง่ายมาทีไรยิงกระสุนไม่หมดแต่พอตอนหลังเนี่ยเกี่ยงกันพี่ยิงหน่อย
ครับ
เอาผมยิง <laughs> ผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
บอกเอ๊ะทำไมกระสุนไม่กี่นัดเองทำ
เออ
ไมยิงไม่หมดสักที
พอติดแล้วนี่ไงพี่เหมือนฝันเลยพี่ยิงสบาย
ใช่ครับ จริงๆอย่างที่เราเคยคุยกัน
ฮะ
เรื่องความแม่นยำของปืน
ครับ
ฮะ
ฮะ
ความแม่นยำของปืนเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่มันก็ถ้าแยกคร่าวๆแยกคร่าวๆมันก็อยู่ที่ตัวปืนใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ ครับ
อยู่ที่ตัวปืนแล้วก็
ที่กระสุน
อยู่ อยู่ที่กระสุนใช่อยู่ที่
ครับ
กล้องซึ่งก็เป็นอุปกรณ์
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ตัวคนด้วย
ใช่ใช่ซึ่งจุดสำคัญสุดเลยอยู่ที่ตัวคนนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยพวกนั้นก็เป็นหลักใหญ่ๆอยู่
ครับ
แต่พอ เป็นไรเฟิลขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะ
ฮะ
ตัว muzzle brake เนี่ย
ฮะ
มันช่วยได้เยอะเลย
ครับ
ช่วยได้เยอะจนเรารู้สึกได้เลยครับ
ครับ
ว่า ใส่กับไม่ใส่เนี่ยกลุ่มกระสุนก็ต่างกัน
ครับ
กลุ่มกระสุนก็ต่างกัน
ฮะ
แล้วก็ ความนุ่มนวลในการยิงก็แตกต่างกันด้วยครับ
ครับ ก็ แต่ผมว่า เรื่องนี้เราต้องทดสอบดูนะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คืออาจจะบางคนบอกโอ้ใส่
เรา
muzzle brake แล้ว
แล้วยิง
ความเร็ว
ความเร็วตกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ความเร็วตก ครับ
แล้วก็ เรายิงดีขึ้นหรือกลุ่มกระสุนมันดีหรือเปล่าหรือว่าเพราะเราไม่แหยงปืนใช่ไหมครับนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่
ครับ ใช่ครับ
เราได้ของเล่นมาใหม่นะพี่
อ่ะ
เจ้าตัว Muzzle Brake สำหรับ
เป็น muzzle brake ใช้สำหรับ223 ครับ308กับ223มาเกลียวมันจะ
223 ครับ คนละขนาดกัน
คนละขนาดกัน
นะครับเราได้ตัวนี้มา
ครับ
เราก็จะมาทำการทดสอบนะครับพี่
ครับ
3อย่างเนาะใช่ไหมอย่างแรกก็คือมาดูว่า
ครับ
ใส่ muzzle Brake เข้าไปเนี่ย ความเร็วกระสุนลดลงหรือเปล่า
ครับ
หรือเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับก็ง่ายๆก็คือเราเอามีเครื่องวัดความเร็วกระสุนมานะครับแล้วก็ตั้งแล้วก็ยิงวัดดู
ครับ อ่ะ ก็ยิงผ่านเครื่องวัดเลยจะได้ทราบเลยครับ
ใช่ ครับ
ครับ
อันที่2ก็คือเรามีผู้ทดสอบหลายคนวันนี้นะครับก็ สัมภาษณ์เลยดู feeling แต่ละคนว่ายิงก่อนใส่
ครับ ความรู้สึก
ความรู้สึกว่าก่อนใส่ muzzle brake กับหลังใส่ muzzle brake
ครับ
เป็นยังไง
ครับ
นิ่มขึ้นไหม
ใช่
ยิงแล้วนุ่มนวลชวนฝันหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันสุดท้ายก็คือ
ก็ ดูกลุ่มกระสุน
ดูกลุ่มกระสุนเรื่องสำคัญที่สุดนะฮะของนักยิงปืนก็คือเราดูกลุ่มกระสุนว่า
ดูกลุ่มกระสุน ครับ ครับ
มันใส่แล้วเนี่ยมันแม่นขึ้นจริงป่ะ
อ่ะ
นะครับวันนี้นะครับกับ muzzle brake ตัวนี้
ครับ
MVP 223 ไปเล่นกันดูครับ การวัดความเร็วกระสุนนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้ใส่ muzzle brake นะครับดูว่าความเร็วกระสุนเฉลี่ย3นัดที่เท่าไหร่
ลองใส่คอมด้านหน้ากับไม่ใส่นะครับ ตอนที่ไม่ใส่รู้สึกว่าตอนเราเหนี่ยวไกไปพอลั่นไป มันรู้สึกจะกระโดด แต่พอใส่คอมเข้าไป recoil มันนิ่มนวลนะครับ ยิงง่ายบังคับง่าย
วันนี้ลองยิงทั้งสองแบบระหว่างแบบใส่ comp กับไม่ใส่ comp ผมรู้สึกได้ว่าการที่เราไม่ใส่ comp เนี่ยหน้ามันจะกระดกนิดนึง พอใส่ comp เข้าไปเนี่ยรู้สึกนิ่งขึ้นทำให้เวลาการเรายิงปืนไรเฟิลเนี่ยสนุกมากขึ้นครับ
ผลการยิงผมยังไม่ได้ไปเช็คเลยครับแต่ว่า feeling การยิงอ่ะ มันจะนุ่มนวลกว่ามันจะเสถียรกว่าครับ
ครับ
การ recoil ก็รู้สึกว่าจะเบาลงไปด้วย
ฮะ
ครับ ปืนเวลายิงมัน ปลายลำกล้องมันจะไม่สะบัดมาก
ฮะ
ก็คือมันทิศทางของลำกล้องมันจะนิ่งขึ้นทำให้ ผมคิดว่าผลการยิงมันต้องดีขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า เรารู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่าง
ตอนที่ติด muzzle brake บน 308 นะครับ Remington 700 เนี่ย อันนั้นรู้เลย ยิงแล้ว โอ้โห มัน เหมือนสวรรค์ครับ ตอนแรกยิงแหยงปืนครับ ตอนหลังพอติด muzzle brake แล้ว ให้ยิงกี่นัดก็ไม่เกี่ยงนะครับ มายิงเจ้า 223 เนี่ยครับ ที่ไม่ติด muzzle brake เนี่ย เวลายิงเนี่ย จริงๆมัน recoil มันน้อย แต่ว่า ปืนมันจะกระโจน ปืนมันจะดีดขึ้นนะครับ พอเราใส่ muzzle brake ความรู้สึกรู้เลยว่าปืนมันจะ ดีดน้อยลงนะครับ การคุมปืนถ้าจำเป็นจะต้องยิงซ้ำเนี่ยมันจะทำได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็ ผมว่ามันนุ่มนวลขึ้นนะครับ แต่ฝีมือผมไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหมนะฮะ เดี๋ยวทดสอบไปดูเรื่องผลเป้ากัน แต่ว่า มันนุ่มอ่ะ ชอบ